Love it how you love me electric, like you do. Love it how you love me electric, always you. Love it how you love me electric, electric. I.
สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของLukmeeRLW อีกแล้วนะคะ เย้สำหรับวันนี้นะคะทุกคนเราก็จะมาทำคลิปวิดีโอที่เราตื่นเต้นมาก เพราะว่าเราเสียทรัพย์ไปเยอะพอสมควรนะคะ กับคลิปนี้ วันนี้ก็จะมาทำคลิป online shopping haul นั่นเองนะคะ ซึ่งช่วงนี้ลูกหมีแบบว่าเหมือนอยู่บ้านนะเนาะเก็บกดก็ Shoppingonline นะคะ เยอะมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้าเครื่องสำอาง accessory ต่างๆ กระเป๋าอะไรที่เป็นแบบสไตล์เราอะไรประมาณนี้เนาะวันนี้ก็เลยถือโอกาสว่ามาทำ haul ให้เพื่อนๆดูกันนะคะเผื่อแบบว่าใครที่ชอบอะไรเหมือนเราชอบสไตล์ของเราอะไรประมาณนี้ก็จะได้แบบว่าเป็นแนวทางในการแบบตัดสินใจซื้อ หรือว่าจะดูเพลินๆอะไรแบบนี้ก็ได้นะคะอ่ะโอเคค่ะ เพื่อเป็นการไม่เสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มกันที่หมวดหมู่ของ เครื่องสำอางกันก่อนละกันนะคะ มาเริ่มกันที่ชิ้นแรกในหมวดหมู่ของเครื่องสำอางกันนะคะ ก็เป็น blush on ละกันค่ะนี่เลยนะคะ อันนี้จะเป็น blush on ของ 3CE ค่ะทุกคน Face Blush นะคะ อันนี้เราเพิ่งตำมาได้ไม่นานแบบ 2-3 วันก่อนนั่นเองทุกคน แล้วก็สีที่ทาอยู่ในวันนี้นะคะ ก็คือน้องคนนี้เลยค่ะ ตรงนี้เขาจะเป็น blush on เนื้อ matte นะคะ ทุกคนก็เป็นแบบฝุ่นนั่นเองเนาะสีนี้คือเป็นสีที่แบบว่าน่ารักมากๆค่ะ ทุกคนมันจะมีความเป็นสีแบบอมส้ม อมชมพูแบบตุ่นๆนิดนึงอ่ะทุกคนเป็นสีที่แบบเราว่าสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเลยนะคะแล้วก็เป็นสีที่ใช้ง่าย สามารถใช้ได้ทุกวันอะไรประมาณนี้ เนื้อเขาแบบละมุนมากๆค่ะทุกคนคือเราไม่เคยมี blush on รุ่นนี้มาก่อนเลยใช่ไหมแล้วก็โดนแบบว่าเพื่อนป้ายยามานะคะ ว่าเออทำไมถึงไม่มีรุ่นนี้รุ่นนี้คือแบบเนื้อมันดีมากนะนู่นนี่นั่นใช่ไหมเราก็เลยว่าเอออ่ะต้องตำแล้วแหละถ้าเกิดพูดขนาดนี้เราก็เลยตำเป็นสี rose beige มานะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีแบบนี่เลยนะคะ เดี๋ยวสวอตให้ทุกคนดูว้ายสีจะประมาณนี้ สีเขาน่ารักมากๆค่ะทุกคนจริงๆในแก้มเราตอนนี้ก็คือทาสีนี้นะ นี่สีแบบนี้นะคะ เดี๋ยวปัดให้ทุกคนดูแบบย้ำอีกทีแล้วกัน จะบอกว่าเนื้อของเขานะคะ ทุกคนมันแบบไม่เป็นฝุ่นๆผงๆค่ะ แบบทาแล้วก็บิวบิวบิวทับได้เรื่อยๆเลย ไม่เป็นปืดแล้วก็ปัดง่ายนะคะ ไม่เป็นก้อนด้วยสำหรับใครที่เป็นมือใหม่อะไรเงี้ยเราว่า ใช้ได้นะส่วนตัวเราแบบว่าชอบมากตั้งแต่ซื้อมาก็คือใช้แทบทุกวันนะคะ ไม่ผิดหวังเลย ต่อมาอันที่2นะคะ ทุกคนก็เป็น blush on เหมือนเดิมค่ะ แต่ว่าอันนี้เป็นแบบ cream blush กันบ้างนะคะ ซึ่งจริงๆ อันนี้ลูกหมีซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วนะคะ แต่ว่าอยากเอามา haul ให้เพื่อนๆดูกันอีกเพราะแบบอยากแนะนำเพื่อนๆมากๆนะคะ ก็นี่เลยนะคะของ Rare Beauty นั่นเองค่ะ ตลับแบบน่ารักมากๆเลยนะคะ ตัวนี้packaging เขาจะมีกระจกด้านในด้วยค่ะทุกคน แล้วก็ตรง cream blush จะอยู่ประมาณนี้นะคะ สีที่ลูกหมีใช้อันนี้นะคะ ชื่อสีว่า Nearly Mauve นะคะ ทุกคนก็จะเป็นสีแดงกำๆแบบนี้เลยค่ะทุกคนคือมันจะเป็นแดงที่ทาแล้วดูแบบมีเลือดฝาดนะคะ เหมือนอารมณ์แบบว่ากินมะเขือเทศมาเยอะอะไรประมาณนี้นะคะ สามารถใช้ได้แบบบ่อยๆ แล้วว่าแต่งตาสีน้ำตาลสีชมพูอะไรเงี้ยก็สามารถใช้ได้นะคะ ทุกคนส่วนเนื้อครีมของเขาว่าจะมีความแบบเบาๆนิดนึงนะคะ มันจะแบบไม่หนึบผิวค่ะทุกคนเดี๋ยวลองทาให้ทุกคนดูเนี่ย แค่ทาแค่นี้ก็คือเกลี่ยได้แบบกลืนไปแล้วนะคะ แต่ว่าทาชั้นแรกมันอาจจะแบบยังบางๆอยู่ใช่ไหมคะ อย่างส่วนตัวลูกหมีลูกหมีจะทาประมาณ 2-3 ชั้นนะคะ ก็บิวทับไปได้เลยนะคะ คือเราเป็นคนที่ชอบทาให้แบบแก้มดูมีความแบบมีเลือดฝาดชัดขึ้นมานิดนึงอะไรประมาณนี้นะ ก็อันนี้เราว่ามันก็สามารถ control ได้ง่ายนะคะ ว่าเราต้องการแบบว่าปัดน้อยปัดมาก เพราะว่า cream blush บางอันคือทาไปแล้วบางทีมันเป็นปืดมันเกลี่ยออกยากอะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ ต่อมานะคะก็ยังเป็น cream blush เหมือนกันค่ะทุกคน อันนี้เราก็เพิ่งช็อปมาได้ไม่นานนี้เหมือนกันนะคะ จะเป็นของ Hourglass ค่ะ อันนี้สีที่ลูกหมีมีจะชื่อสีว่า Wonder นะคะ ให้ดู packaging ก่อน packaging ก็คือแบบดูหรูหราตามสไตล์ Hourglass มากๆนะคะ คืออันนี้เขาจะเป็นแบบบิดแบบนี้เนาะ เราก็ทาสีเขาจะประมาณนี้เดี๋ยวทาให้ทุกคนดูก่อน สีที่เราเลือกมาก็จะเป็นสีแบบนูดอมชมพูอมส้มประมาณนี้นะคะ แล้วก็เนื้อดีมากๆนะ แต่ว่าเนื้อตัวนี้เขาจะมีความแบบหนึบๆมากกว่าตัว Rare Beauty นะคะทุกคน สีที่ทาครั้งแรกเลยจะมีความชัดมากกว่านะคะ ว่าสามารถใช้ได้กับทุกสีผิวเหมือนกันนะคะ แล้วก็เป็นสีที่สามารถใช้ได้แบบบ่อยๆ everyday use อะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งเราเป็นคนที่ชอบใช้สีประมาณนี้นะคะ เหมือนซื้อมาทั้งทีเราก็แบบอยากใช้ได้หลายโอกาสอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งจะบอกว่าอันเนี้ยของเราทุกคนพอเราออกมาแบบนี้ใช่ไหมคะ เวลาเราหมุนกลับอะคือน้องไม่กลับที่ คือน้องไม่ยอมกลับบ้านทุกคน คือน้องแบบยังอยู่โดดเด่นอยู่แบบเนี้ย เราต้องเอามือดันลงไป ซึ่งบางครั้งเรากลัวน้องหักมากๆนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ไม่รู้ว่าเป็นที่แท่งเราแท่งเดียวหรือเปล่า หรือว่าใครมีลองคอมเมนต์บอกเราหน่อยว่าเป็นเหมือนเราไหมคะ คือแบบอันเนี้ยเราแบบ ช่วงเนี้ยเราอินกับ cream blush มากๆ คือเรารู้สึกว่าทา cream blush แล้วแบบแก้มมันดูแบบเป็นลุคที่ดู natural look อะทุกคนนึกออกปะแล้วเวลาโดนแดดก็คือแบบ แก้มดูแบบน่ารักอะนั่นแหละรองพื้นกันบ้างนะคะ ซึ่งรองพื้นที่เราเพิ่งช็อปมาในช่วงนี้เลยก็นี่เลยนะคะ จะเป็นของ Dior ค่ะทุกคน อันนี้ชื่อว่า DIOR BACKSTAGE Face and Body Foundation นะคะ อันนี้เราก็ซื้อมาจาก Sephora นั่นเอง ซึ่งรองพื้นอันนี้คือเขาจะเป็นขวดพลาสติกค่ะทุกคน ขวดเขาจะแบบเป็นแค่ขวดพลาสติกแบบนี้เลยนะคะ แต่จะบอกว่า texture ของเขาคือเป็นรองพื้นที่ทางเราชอบมากๆ คือมันจะเป็นรองพื้นงานผิวค่ะทุกคน ซึ่งรองพื้นงานผิวทุกคนก็ต้องทำใจนิดนึงว่า นางก็จะแบบว่าอาจจะไม่ได้ปกปิดมาก แต่ว่าสามารถบิวทับได้นะคะ ทุกคนก็แล้วแต่เลย แต่ว่าอย่างเราอะเราชอบทาแบบชั้นเดียวก็โอเคแล้วนะคะ แล้วก็ใช้คอนซีลเลอร์เนี่ยกลบบริเวณที่ เราต้องการปิดเป็นบางจุดอะไรประมาณนี้เนาะ ซึ่งอันนี้เราใช้สี 1W นะคะ ก็คือสี warm เนาะ ทุกคนสีเขาจะประมาณนี้นะคะ พอทาไปแล้วอะเขาจะไม่ได้ให้ finish look ที่แบบ matte แห้งอะทุกคน มันจะมีความแบบผิวดูสุขภาพดีอยู่เห็นไหมคะเนี่ย ทาไปแล้วผิวสวยมากๆนะคะทุกคนคือถ้าเกิดว่าทาไปแล้วเซตแป้งช่วงบริเวณ T-zone แล้วก็ฉีดสเปรย์น้ำแร่ทับอีกทีหนึ่งก็คือจะได้งานผิวที่แบบดูผิวสุขภาพดี ผิวดูแบบดู glow ดูสวยอะทุกคนอันเนี้ยถ้าเกิดใครที่ชอบรองพื้นงานผิวๆเราแนะนำนะคะสำหรับรองพื้นอันนี้เราก็ชอบเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะก็จะเป็นของ Dior เหมือนกันค่ะทุกคนอันนี้เราหวีดมากๆตอนที่เราซื้อมาตอนแรกนะคะ คืออันนี้จะเป็น Eye Palette ค่ะ DIOR BACKSTAGE เหมือนกันนะคะ สีเบอร์ 03 นะคะ Amber Neutral นะคะทุกคนก็จะมีความเป็นแบบนี้ให้ดูข้างใน สีแบบว่าหรูหราแม้หรูหราเนาะสีข้างในนะคะเขาจะมีหลายโทนสีมากๆค่ะทุกคนไม่ว่าจะเป็นแบบโทนน้ำตาลนะคะแล้วก็เป็นโทนแดงๆกำๆนิดนึงเลือกสีนี้มาก็เพราะว่าเรารู้สึกว่าสีน้ำตาลนะมันสามารถใช้แบบว่า everyday look ได้นะคะในการแบบว่าแต่งหน้าโทนน้ำตาลอะไรแบบนี้เนาะถ้าเราต้องการแบบว่าแต่งหน้าให้ดูมีสีสันหรือว่าสนุกมากขึ้นนะคะก็มาใช้แบบโทนน้ำตาลแดงอะไรประมาณตรงนี้ก็ได้ค่ะซึ่งข้างล่างเนี่ยเขาจะเป็นเนื้อ matte สีเขาจะเป็นสีเข้มเห็นไหมคะก็เอาไว้คัดเบ้าหรือว่าเอาไว้ทาตาล่างอะไรแบบนี้วันไหนที่เรารู้สึกว่าเราอยากแต่งหน้าสบายๆจริงๆเราก็ชอบใช้2สีนี้ค่ะทุกคนคือทาสีเนี้ยทั่วเปลือกตาก่อนนะคะแล้วก็ทาตัว shimmer สีนี้นะคะทับอีกทีแล้วก็เน้นบริเวณแบบว่าหัวตานะคะทุกคนก็จะแบบว่าวิ้งแล้วนะคะส่วน shimmer ของเขาจะเป็น shimmer แบบเนื้อละเอียดค่ะทุกคน shimmer แบบทาไปแล้วจะแบบดูเป็นเนื้อที่แบบดูสวยแพงมากๆทุกคนอันนี้คือแบบลองดูถ้าเกิดว่าใครชอบโทนสีเหมือนเรานะคะเราว่าเนื้อก็คือติดทนดีมากๆนะคะสีไม่ drop เลยแล้วก็สีเขาก็ชัดมากๆค่ะทุกคนต่อมานะคะในหมวดหมู่ของเครื่องสำอางจะหมดแล้วค่ะทุกคนจริงๆแล้วอันนี้เราก็ซื้อมาสักพักหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะเป็นไฮไลท์ค่ะทุกคนของ Fenty Beauty นะคะสีที่ลูกหมีใช้อันนี้ชื่อสีว่า Star Stuck ค่ะทุกคนก็มีอยู่ช่วงหนึ่งที่เราแบบว่าอินกับการแต่งหน้าแบบใช้ cream blush เป็นงานผิวๆที่เป็นแบบผิวๆที่มีความฉ่ำอะไรประมาณนี้นะคะซึ่งไฮไลท์ถ้าเกิดเราใช้ไฮไลท์ที่เป็นแบบเนื้อ stick หรือว่าเนื้อแบบนี้ทุกคนมันจะให้ look ที่แบบดูมีความเป็นธรรมชาติมากกว่าแบบฝุ่นใช่ไหมคะแล้วเราก็เลยไปตามน้องคนนี้มา คือนางก็ฟาดอยู่นะทุกคนเห็นปะมันจะแบบเป็นเนื้อไฮไลท์ที่ดูไม่โป๊ะมากนะคะก็เอาไว้แบบแต้มช่วงบริเวณแบบโหนกแก้มหรือว่าตรงบริเวณแบบตรงคิ้วตรงนี้นะคะสันจมูกอะไรอย่างนี้แล้วก็กระจับปากก็ได้เนื้อนางก็เกลี่ยง่ายค่ะทุกคนอันนี้ นี่เราก็ไม่ได้ทำให้หน้าเราดูมันด้วยนะคะเราว่าเป็น stick แบบนี้ก็คือใช้ง่ายดีแล้วก็ไม่เลอะด้วยทุกคนก็คือแบบปาดแล้วก็เอามือ tap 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 นิดนึงนะคะสำหรับเครื่องสำอางนะคะทุกคนก็จะมีประมาณนี้เลยนะคะก็หมดแล้วต่อมามาแบบเสื้อผ้ากันบ้างนะคะช่วงนี้เราก็ซื้อเสื้อผ้ามาเยอะเหมือนกันค่ะทุกคนไม่ว่าจะแบบว่าช้อปปิ้งทั้ง online shopping นะคะแล้วก็แบบว่าซื้อจากพวก Instagram อะไรแบบนี้ก็มีเนาะก็เดี๋ยวเอามาดูกันเลยนะคะตัวแรกนะคะก็คือทาดานี่เลยนะคะเป็นเสื้อ crop นะคะเป็นผ้านิ่มๆทุกคนอันนี้ของ ZARA นะคะเราใส่ไซส์ S นี่ก็จะเป็นเสื้อแบบประมาณนี้นะคะ ซึ่งอันนี้เราว่าใส่กับกางเกงยีนก็คือน่ารักมากๆนะคะ ทุกคนผ้าเขาจะเป็นผ้าแบบนิ่มๆใส่สบายมากๆค่ะนี่ถ้าอย่างเงี้ยทุกคนดูมันอาจจะเหมือนใส่แล้วจะร้อนใช่ปะแต่ว่ามันไม่ร้อนนะคะ ทุกคนแล้วก็ใส่สบายมากๆไม่คันด้วยนะคะ ก็ใส่ match กับกางเกงยีนแล้วว่าแค่เนี้ยก็น่ารักแล้วนะคะต่อมานะคะก็ของ ZARA เหมือนกันค่ะ อันนี้จะเป็น top ปกติเลยค่ะทุกคนก็เป็นเสื้อสายเดี่ยวทั่วไปอะไรอย่างนี้เนาะอันนี้เป็นสีนูดนะคะ เราก็ซื้อมาจาก ZARA เหมือนกันเราใส่ไซส์ S นะคะทุกคนก็จะประมาณนี้เลยอุ๊ยทำไมมันยุกยุยยุกยุยอย่างนี้ จริงๆเราใส่ไปครั้งสองครั้งแล้วนะคะ ก็จะเป็น crop แบบเหนือสะดือขึ้นมานิดนึงนะคะ จริงๆตัวนี้เราซื้อมาใส่คู่กับเอียมทุกคนจริงๆจะ match กับกางเกงยีนก็ได้นะคะ แต่ว่าใส่กับเอียมก็น่ารักนะคะทุกคนอ่ะอันนี้ก็เอามา นี่นะคะสำหรับเอียม อันนี้เอียมเราซื้อมาจากร้านใน Instagram เดี๋ยวเราขึ้นชื่อร้านไว้ให้นะคะว่าร้านอะไร เอียมผ้ายีนปกติเลยนะคะทุกคน ซึ่งที่ร้านเขาเหมือนจะมีให้เลือกไซส์ S กับไซส์ M นะคะ แต่ว่าเราเลือกไซส์ S มานะคะ มันจะเป็นเอียมแบบสียีนเข้มค่ะทุกคน จริงๆเหมือนที่ร้านเขาจะมียีนอ่อนด้วยนะคะ แล้วก็ตัวข้างหน้าเขาก็จะมีแบบว่าช่องใส่เหมือนใส่ของใส่อะไรงี้ ใส่เหน็บๆข้างหน้าเป็นดีไซน์ของเขาสวยๆนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นตะขอใส่ แบบว่าเวลาใส่ถ่ายรูปคือปลดมาข้างนึงอีกข้างนึงก็ยังติดไว้อยู่อย่างเงี้ยเราว่าก็ดูน่ารักดีดูมีความแบบแฟชั่นนิดนึงอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็อันเนี้ยความยาวอะไรเงี้ยคือเราใส่ได้โอเคนะคะ ชาวแบบว่า 150 อะไรเงี้ยน่าจะใส่ได้นะคะ เพราะว่าเราก็คือใส่แล้วก็คือมันไม่กองพื้นนั่นเองนะคะ ก็ผ่านนะคะเนี้ยจริงๆเราซื้อมาใส่ถ่ายงานนะคะ เรารู้สึกว่ามันก็น่ารักดีก็เลยเอามารวมใน haul นี้ด้วยเลยนะคะ เป็นของ Pomelo ค่ะทุกคนเป็นเดรสลายดอกนะคะ อันนี้มีซับในให้ด้วยเป็นแบบเดรสหวานๆตรงคอจะเป็นแบบคอวีค่ะทุกคนนี้ตรงเอวเนี่ยเขาจะมีความแบบเก็บเอวเข้ามานิดนึงทำให้แบบว่าดูมีส่วนมีทรงนะคะ ก็จะดูไม่อ้วนนั่นเองค่ะ อันนี้ก็น่ารักเหมือนกันค่ะทุกคนแขนก็จะมีความแบบพองๆนิดนึงนะคะ ตัวแขนจะไม่ได้ใส่ซับแล้วก็มีเป็นลายดอกไม้ค่ะ อันนี้เราก็ว่าน่ารักมากๆเหมือนกันนะคะ ลองไปดูกันได้ถ้าเกิดใครชอบใส่เดรสแบบว่าพองๆอะไรประมาณนี้ ต่อมานะคะ เสื้อผ้าก็จะมีอีกชิ้นหนึ่งค่ะทุกคนอันนี้ก็ชอบเหมือนกันนะคะ อันนี้เรากดมาจากใน Instagram ร้านเขานะคะ ชื่อร้านว่า อันนี้ลูกหมีไม่รู้ว่าร้านเขาอ่านว่าอะไรนะคะ MITR ร้านนี้ก็ดังเหมือนกันทุกคนลูกหมีเห็นแบบคนชอบใส่เสื้ออันนี้มากๆนะคะนี่ ป้ายยังไม่ได้แกะเลยทุกคน อันนี้คือจะเป็นผ้าเหมือนผ้าลินินค่ะ มีหลายสีมากๆนะคะสำหรับเสื้อทรงนี้ที่มีความกลุยกลายนิดนึงนะคะ ตรงบริเวณแขนก็จะมีสม็อกนิดนึงเนาะซึ่งผ้าเขาว่าใส่สบายมากๆค่ะทุกคนแล้วลูกหมีก็ว่าทรงเขาทำออกมาได้สวยคือแบบแขนเขาตรงเนี้ยพอใส่ไปแล้วนะคะ มันก็จะแบบดึงช่วงแขนตรงเนี้ยขึ้นทำให้ช่วงแบบว่าตรงหน้าอกหรือว่าตรงไหปลาร้าของเราอ่ะดูสวยนะคะถ้าการตัดเย็บของเขาว่าทำได้ดีนะคะ ก็คือโอเค อันนี้ถูกใจนะคะ แล้วก็ผ้าไม่ได้บางด้วยเราว่าเป็น feel แบบว่าใส่ไปทะเลหรือว่าใส่ไปแบบ คาเฟ่อะไรอย่างงี้ก็น่าจะได้นะคะต่อมาอันนี้ proud to present นะคะบอกเลยเพราะว่าตัดสินใจซื้อแบบนานมากทุกคนใช้เวลาคิดประมาณเดือนถึง2เดือนลังเลอยู่ว่าซื้อไม่ซื้อซื้อไม่ซื้อและสุดท้ายก็ซื้อจ้า อันนี้นะคะเป็นแว่นตา Celine นั่นเองค่ะเดี๋ยวให้ดูข้างในว่าเราซื้อเป็นรุ่นอะไรมาจริงๆอาจจะรู้กันแล้วละมั้งเพราะว่าอันนี้เราซื้อมาเพราะว่า เราเห็นลิซ่าใส่แล้วแบบว่าดูสวยมากๆเป็นทรงแบบวินเทจค่ะทุกคนทาดา นี่เลยเราว่าแบบมันสามารถใส่ได้ง่ายมากๆพอใส่ปุ๊บก็คือต้องดึงตึงเลยนะแบบ ยังไงสวยไหมยังไงคือแบบ High Fashion Week ปะ ยังไงสวยเนาะทุกคนว่าปะแล้วก็ตรงเนี้ยเขาจะมีโลโก้เป็นแบบโลโก้ Celine ใช่ไหมคะซึ่งเวลาใส่แล้วเราว่ามันสวยตรงเนี้ยแหละแล้วก็ทรงของเขาเราว่ามันเป็นทรงที่แบบไม่ได้ใหญ่จนเกินไปแล้วก็ไม่ได้เล็กจนเกินไปนะคะเลือกมาเป็นสีดำเพราะเรารู้สึกว่ามันใส่ได้กับแบบว่าหลายลุคแล้วก็ใส่ได้หลายโอกาสนะคะซึ่งจริงๆอันเนี้ยเราอะไปดูที่ช็อปมาค่ะทุกคนแล้วเขาก็บอกว่ามันต้อง pre-order ไม่รู้ว่าจะได้เมื่อไหร่อาจจะแบบสัปดาห์2สัปดาห์หรืออะไรก็ตามแต่คือเราก็เลยบอกว่าแบบไม่อยากรอตอนที่เราจะไปลองที่ช็อปอะที่เราไปดูคือเราไปดูที่พารากอนใช่ไหมคะเขาบอกว่ามันไม่มีให้ลองด้วยก็คือแบบต้อง pre-order ไว้เลยเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยแล้วมันจะเข้ากับหน้าเราไหมถ้าเกิดว่าเราสั่งไปเลยอะไรแบบเนี้ยเราก็เลยไปหาร้านใน Instagram นะคะทุกคนอันนี้เดี๋ยวเราจะแปะชื่อร้านไว้ให้ว่าเราได้มาจากร้านไหนนะคะซึ่งในช็อปอะเขาจะราคาประมาณ 14,800 หรือ 900 บาทประมาณนี้ค่ะแต่ว่าเราซื้อมาจากร้านใน Instagram ก็จะถูกลงมาหน่อยนะคะอยู่ที่ประมาณ 12,900 บาทค่ะนี่ก็จะได้ประมาณนี้แล้วก็ที่ร้านเขาก็คือมีให้เราลองเราก็เลยไปลองแล้วก็พอลองเรารู้สึกว่ามันเข้ากับหน้าเราเราก็เลยซื้อมานะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไปสั่งที่ช็อปแล้วแบบของมันก็ราคาเป็นหมื่นทุกคนนึกออกป่ะถ้าเราแบบไม่เคยลองแล้วเราซื้อเลยเราก็แบบกลัวว่ามันจะใส่แล้วมันก็จะไม่เข้ากับหน้าเราอะไรประมาณนี้นะคะเราก็ประทับใจมากๆสำหรับแว่นอันนี้ก็คือรู้สึกว่าคุ้มค่ากับการที่คิดมาเดือนถึง2เดือนว่าซื้อดีไม่ซื้อดีแล้วก็ซื้อมานะคะใส่แล้วก็คือแบบเหมือนลิซ่าเลยป่ะผมสั้นแล้วนะตอนนี้เหมือนลิซ่าอยู่ป่ะกล้าเทียบต่อมานะคะทุกคนวิทุกคนลืมนี่นะคะก็คือเป็นเสื้อที่เราจะนำมา haul ด้วยลืมพูดถึงเลยอันนี้เป็นเสื้อแบบไหมพรมค่ะทุกคนเป็นแขนยาวอันนี้เราก็ซื้อมาจากร้านใน Instagram เหมือนกันนะคะเราว่าเสื้อแบบนี้มันใส่สบายทุกคนแค่ match กับกางเกงยีนก็คือรอดแล้วนะคะแล้วก็ด้วยความที่แบบอันเนี้ยคือราคามันหลักร้อยประมาณ 500-600 ทุกคนแต่ว่าดีไซน์ของเขาตรงกระดงกระดุมอะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าเขาทำได้ดีนะคะแล้วก็เป็นสีเขียวที่แบบเราชอบด้วยเป็นมีความเป็นแบบเขียวแบบเขียวบรอกโคลี่อะไรแบบนี้นะคะแล้วก็มีลายตรงนี้ด้วยใส่สบายผ้าไม่คันนะคะเนี่ยแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ อันนี้รู้สึกว่าจะเป็น free size นะคะทุกคนแต่ว่าเราใส่แล้วก็โอเคมากๆเลยนะคะ อย่างถ้าเกิดจะใส่เป็น top ประมาณนี้อยู่ด้านในก็ได้นะคะ เป็นสีขาวก็ได้หรือว่าสีนูดแบบนี้ก็ได้นะ แล้วก็ใส่อันเนี้ยทับอีกทีนะคะ มันก็จะได้แบบอีกลุคนึงเนาะ feel แบบว่าสาวเกาหลีอะไรประมาณนี้นะคะ แล้วก็แบบหนีบผมขึ้นนิดนึงอะไรแบบนี้เราว่าแบบ Korean ต่อมานะคะก็จะเป็นในหมวดของ accessory กันบ้างค่ะทุกคน ซึ่ง accessory อันเนี้ยเราต้องบอกก่อนว่าเราไม่ได้ซื้อมานะคะ แต่ว่ามีร้านนะเขาส่งมาให้นั่นเอง เราก็รู้สึกว่าเป็น accessory ที่เป็นแบบสไตล์เราแบบ 100% นะคะ ก็เลยว่าเดี๋ยวเอามารวมใน haul นี้ด้วยเลยนะคะ ทุกคน อย่างเช่นต่างหูที่เราใส่อยู่ในตอนนี้นะคะ คู่นี้ก็คือจากร้านนี้เหมือนกันนะคะ ก็จะมีความเป็นแบบต่างหูกลมๆเนี่ยแหละค่ะทุกคน แล้วก็มี detail เหมือนเป็นแบบนูนๆขึ้นมาตรงนี้นิดนึงใช่ไหมคะ เราว่าทรงแบบนี้สามารถใส่ได้ง่าย แล้วก็แบบ match กับเสื้อผ้าได้ง่ายมากๆนะคะ แล้วก็ขนาดเขาไม่ได้ใหญ่จนเกินไปค่ะทุกคนก็แบบสวยงามนะคะ แล้วก็ที่ร้านเขาก็ส่งมาเป็นแบบกิ๊บหนีบผมให้เราเนี่ยทุกคน ซึ่งมันเป็นกิ๊บที่แบบว่าเราชอบกิ๊บทรงประมาณนี้ อันนี้จะเป็นแบบรูปหอยอะไรอย่างนี้นะคะ คือร้านส่งมาให้เราเยอะมาก เยอะจนเราเกรงใจมากๆนะคะ ทุกคนอยากจะให้ดู คือมันแบบเยอะมากๆจริงๆนะคะ ต้องขอบคุณที่ร้านมากๆเช่นกันนะคะ เรายังไม่ได้บอกชื่อร้านเลยเนาะ ร้านชื่อว่า The Middle of Nowhere นะคะกิ๊บหนีบผม อันนี้ก็คือที่ร้านเขาส่งมาให้เป็นทรงแบบนี้ ที่เราหนีบอยู่ในตอนเนี้ยก็คือเป็นทรงประมาณนี้เลย แต่ว่าอันนี้เราซื้อเองใช่ไหมคะ ก็แบบเป็นสไตล์เรามากๆ เขาก็มีเป็นสีเงินให้ด้วยนะคะ คือแบบมีให้เลือกเยอะมากๆเลยอ่ะ เดี๋ยว ต่างหูอะลองต่างหูสีเงินให้ทุกคนดูหนึ่งอัน สีเงินก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ สวยอยู่นะ เนี่ย เราชอบต่างหูที่เป็นประมาณนี้มากเลยอะทุกคน ไว้เราใส่แล้วก็เพื่อนๆก็ไปดูใน Instagram ของเราได้นะคะ เดี๋ยวไว้เราแท็กไว้ให้ นี่ก็จะได้ประมาณนี้ เป็นไง ก็ใช้ได้นะ สีเงินก็โอเคอยู่ใช่ไหมทุกคน มันก็ได้อยู่นะ แต่ว่า accessory แบบสร้อยอาจจะต้องเปลี่ยนเป็นสร้อยสีเงินให้มันแบบ match กันนิดนึงอะไรแบบนี้เนาะ ชิ้นสุดท้ายแล้วสำหรับคลิปนี้นะคะ อันนี้เราเพิ่งกดมาสดๆร้อนๆ ของเพิ่งมาส่งเมื่อวันก่อน 2 วันก่อน นี่นะคะ จะเป็นทาดาเป็นกระเป๋าทุกคน อันนี้จากร้าน July Maker นะคะ ร้านใน Instagram เลย เดี๋ยวแท็กไว้ให้นะคะ ซึ่งเราว่าทรงแบบนี้นะคะ มันแบบว่าสามารถใช้ได้ง่ายนะคะ ทุกคน ก่อนหน้านี้เราก็มีกระเป๋าทรงประมาณนี้เป็นของหลุยใช่ไหมคะ เราก็รู้สึกว่าทรงนี้เราชอบใช้นะคะ มันเหมือน match กับเสื้อผ้าได้ง่าย แล้วก็เป็นกระเป๋าที่ไม่ได้ใหญ่จนเกินไป ไม่เล็กจนเกินไปอะไรประมาณนี้เนาะ แล้วเราก็เลยอยากได้แบบเป็นสีสันบ้างนะคะ เผื่อจะใส่แบบว่า match กับเสื้อผ้าอะไรอย่างนี้บ้างเนาะ เราก็เลือกเป็นสีเขียวนะคะ ซึ่งร้านนี้เขาก็แบบทรงน่ารักมากๆ ตรงนี้เขาจะเป็นแบบตะขอแบบนี้ค่ะ ทุกคนก็เหมือนเป็นดีไซน์ของเขาเนาะ แล้วก็ด้านในของเขาข้างในจะบอกว่าเขาทำดีมากๆค่ะ ทุกคน คือมันจะเป็นเหมือนผ้าลูกฟูกหรือเปล่าลูกหมีไม่แน่ใจนะ เขาเรียกว่าผ้าอะไรไม่รู้ ก็คือนิ่มๆนะคะ แล้วก็มีช่องซิปด้านในให้เราไว้ใส่ ของใส่ลิปสติกหรือว่าใส่อะไรที่เราหายากๆไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่ร้านเขามีอันนี้มาให้ลูกหมีด้วยอ่ะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆ ซึ่งเราก็ยังงงอยู่ว่ามันใส่ยังไงกับใบนี้นะคะ เดี๋ยวขอไปลองก่อนเนาะแต่ว่าสีก็คือเป็นสีที่เข้ากันมากๆนะคะ มีความแบบเหลืองเลมอนแล้วก็เขียวบรอกโคลีนะคะ แบบน่ารักมากๆเลยสะพายแล้วก็คือดูสวยงามอ่ะเราว่าแบบมันเป็นกระเป๋าทรงที่ใช้ง่ายนะคะ แล้วก็ขนาดอันนี้เราว่าขนาดกำลังดีเลยนะ อย่างหลุยของเราอะเรารู้สึกว่ามันอาจจะแบบเล็กไปนิดนึง คือแบบอาจจะใส่ของได้ไม่เยอะเท่าใบนี้ ใบนี้คือจุได้เยอะมากๆนะคะ ใส่สเปรย์แอลกอฮอล์อะไรใดๆ คือได้หมดเลย เราก็รู้สึกว่าใช้แล้วแบบ안녕하세요 คือใช้แล้วแบบเป็น feel สาวเกาหลี คือพูดเกาหลีเลยนะทุกคนพอสะพายกระเป๋าใส่เสื้อแล้วก็ใส่แว่นปุ๊บ안녕하세요ได้เลยโอเคค่ะทุกคนทั้งหมดทั้งมวลที่เรานำมา haul ในวันนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ มีชิ้นไหนที่แบบว่าเพื่อนๆชอบกันไหมคะก็เป็นสไตล์แบบว่าเสื้อผ้า accessory ต่างๆที่เป็นสไตล์เรานะคะ ทุกคนถ้าเกิดใครที่แบบว่าชอบเหมือนกันเดี๋ยวเราแปะพิกัดไว้ให้ใน description box นะคะ ก็สามารถเลื่อนไปดูกันได้เลยค่ะ วันนี้ก็หวังว่าเพื่อนๆจะ happy แล้วก็ enjoy กับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ไหนๆเราก็ซื้อของมาเยอะเหมือนกันในช่วงนี้ก็เลยนำมา haul ให้เพื่อนๆดูกันนั่นเองนะคะ แบ่งปันกันนะคะ อันไหนดีเราก็เอามาแชร์อะไรประมาณนี้เนาะโอเคค่ะทุกคนยังไงวันนี้ลูกหมีก็ต้องขอตัวไปก่อนแล้วนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้เพื่อนๆจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปด้วยกันนะคะ ยังไงก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะคะบ๊ายบาย